ท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับแม่ไปค่ะได้ยินว่าแม่ไปนี่เพิ่นฝันดีค่ะฝันเห็นผีเด็กน้อยสองคนค่ะย่างเข้ามาในเรือนเลยว่าซั่นมาซิมใส่หูบอกเลขสามโตวค่ะเป็น
วันนี้จัดหยังก็ให้ยาย
ผีของน้องเพิ่นนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ต้องจอง
แม่ไปเพิ่นเว้าให้ฟังว่าแต่กี้แม่เพิ่นคลอดลูกเนาะแต่ว่าคลอดออกมาก็เสียชีวิตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาเลยเอาศพไปฝังอยู่โพนเนาะ
ไปต่อทีเดียวกันกับน้อง เนี่ย เนี่ยผมเด้อ
คุณแม่ไปเพิ่นก็เลยคิดว่าเป็นศพ
ต้องจะขายวิทยุเราไปซื้อเลย
เด็กน้อยที่แม่เพิ่นเอาไปฝังล่ะค่ะเป็นน้องของเพิ่นเนาะมาให้โชคเพิ่นว่าอยากได้อยากได้ส่วนบุญว่าซั่นมาบอกเลขสามตัวเลยค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านก็มาฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
นี่แต่ว่าผีเด็กน้อยบ่มากระซิบใส่หู
ผีเด็กน้อยที่ลูกหลานมันพิมพ์เจ้าหูนี่นอนแข้งนี่ล่ะ มันก็บอกมัน มันมาสองคน
มาสองคน
มาสองคนเลยบ่
เออ มาสองคนพิมพ์เจ้าหู
มาสองคนเลย
เถียงกันมาอยู่บ่
มาเพิ่นก็ทืมเจ้าหูแล้วเพิ่นก็แล่นออกหนีหมดทั้งสองเพิ่นให้ทำบุญกับเพิ่น
โอ
โอ้
้
โอ้
ทำบุญ
เพิ่นว่า
ครับอยากได้กองบุญ
ผีเด็กน้อย
ได้กองบุญ
อยากให้แม่ไปนี่เฮ็ดบุญนำ
เอออยากให้เฮ็ดแม่ไปเฮ็ดกองบุญนำ
อื
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ม
ไม่ยิ่งทั้งสอง
อ๋อ
แนมผีรถแม่ไปแนมผีรถแนมแนมกล้องรถ
อ่ะ แต่ แต่มันเป็นมันนางมาเป็นสองคนมา มันก็บอกแล้วมันก็ว่าทำบุญนำหนูในเด้อมันก็บอกแปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่งสามโตเลย
โอ
แปดหนึ่งหนึ่งสามตัว้เลย
อืม
เพิ่นเขามาบอกจักมื้อแม่ไปนี่
บอกได้สองคืนสามคืนแหละ
สองสามคืนนี่ละ
เออแต่ว่าแม่มั่นใจตัวนี้นี่
อืม โอ้แปดหนึ่งหนึ่งมั่นใจแห้ง
มั่นใจตัวเนี่ยเพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดบุญนำเพิ่น
ได้ยินข่าวได้ยินเด้จ่าป้อ
ค่ะ
แม่ไปว่าสิขายหน้าสื่อได้เลยตัวนี้
อืม
ป๊า
โอ้โห
ครับ
ดโถจัดหนักๆเลยแม่นบ่แม่
โอ้
แปดหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
คักครับผม อ๋อแปดหนึ่ง
ครับ
อยู่ในบอนเลยได้ลูกหลานเพิ่นเข้ามาในบอนเลย
หนึ่ง
เอามานำมานอนเลย
ปั๊บ
เออ เขาว่าบ่นอนเพิ่นก็ทึมใส่หูแม่
กระซิมใส่หู
แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็ไป
ซิมผู้เดียวบอกไม่ไปหรือซิมทั้งสองคนหรือมาซิมผู้เดียวใส่หู
เพิ่นยืนเฮียงกันอยู่
โอ
แต่ผู้ห้นึ่งบอกผู้หนึ่ง
อืม
หัว
ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่ง
ใจกันแล้วเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็ออกไปเลย
ก็ยืน อืม
เพิ่นได้ให้เพิ่นทำบุญนำเพิ่น
อืมเนาะซ้ำ
นี่แหละความฝันมีแค่นี้ลูกหลานแปดหนึ่งหนึ่ง
ขายหน้าสื่อเลย
ว้ายขายสวนบ่
ขายสื่อ
ไผสวน
เอาแต่มันสิกองบุญบ่ได้เด้เนาะ
โอ้มันบ่ได้แล้ว
สิมาซื้อสิบบาทยี่สิบบาทเฮ็ดกองบุญบ่แล้ว
เฮ็ดกองบุญ
อืม
ได้เนาะ
บ่ได้
อ๋อ
ครับ
มั่นใจแห้งครับผม
ต้อง
บอกตัวเดียวบ่คะ
เอาหนักๆในหน้าเนาะ
แม่น
ครับ
มันจังซั่นล่ะ
เงิน เลขนี่ให้มันคิวๆเลยเงินก็ให้หนักๆก็ใครแน่ได้พอได้เฮ็ดบุญนำลูกนำหลาน
แม่นถูกต้องแล้วแม่ไป
นั่นทีล่ะ
ไปซื้อซาวบาทเพชรกองบุญมาเสียได้ก็ได้ซื้อแต่ของสิมาใส่บาทเท่านั้นเนาะ
โอ้บ่ได้ โอ้ยเท่านั้นตัว
อืม
นี่ก็ยังใครได้กันถือเป็นร้อยสองร้อยกันนั่งได้สิได้ซื้ออันนั้นไอ้นี่ซอยเพิ่นในใด
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งบอกเต็มหูเลย
นั่น
อ๋อ
มาแล้ววันนี้
เสียงอิหยังเนาะตุ่มโลด
แปดแปดหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
เพิ่นบอกสามตัวเลย
รับทราบแล้วเพิ่นว่า แน่นอนเพิ่นว่า
นั่นตีล่ะ
เสียงดังมาเริ่มเพิ่มห้ามอยู่ทางพุ่น
อ๋อ ค่ะเสียงตุ่มโลด
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งเด้อ
อืม
เพิ่นก็บอกแปดหนึ่งหนึ่งแค่นั้น
ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะบ่าวแอมเนาะ
ค่ะ
ครับผมแม่นครับพ่อเทือง
มาสองคนพร้อม
สองคนซ้ำ
ครับ
เต็มเต็มเลยบ่คะ
เออ
ฮะ
เข้าเต็มเต็มแม่นบ่
เขาเต็มเต็มหูเลย
อ๋
เขาเต็มเต็มหูเลย
หูข้างหนึ่ง
อ
ครับ
อืม
นอน แม่ก็น้ำแรงขนมมาสาธุเด้อคันสิมีโชคมีลาภก็ให้บอกแม่ในเด้ออีหยังก็ได้บัดนี้นอนเขาเพิ่นก็มาทั้งสองคนเพิ่น
โอ้ ครับ
เพิ่นก็บอกแม่ว่าแปดหนึ่งหนึ่งซึมในหูนี่
บ่แม่นหลานน้อยตัว
ครับ
บ่บ่มี
ฮะ
บ่มีหลานหน่อย
บ่มีหลานน้อย
บ่
เอาแม่ไปอยู่กับไผซั่นอยู่บ้าน
อยู่คนเดียว
โอ้จักแล้วหนูได้ยินเสียงเมียๆๆบ่แม่นหลานน้อยมาซิมใส่หูบ่มีจักคนแม่นบ่หลานน้อยแม่นบ่
บ่ บ่มีบ่มีจักคนเลย
อืม
หลานน่ะเพราะว่าก็แม่ที่คิดแนวนี้เห็นบ่เพราะว่ามันมีเด็กน้อยใต้อยู่ในโพนน่ะ
โอ้
อีแม่เพิ่นได้ไปถิ่มไว้อยู่หั่นมันมีอยู่มันมี
อยู่ข้างบ้าน
ทางโพ้น
เด็กน้อยสองโตอีแม่เอาไปผัง
โอ
พอ้เอาไปผังอยากได้กองบุญบ่แต่ว่าแม่ก็คิด
อ๋อ
คือเด้เนาะ
อยู่เด้
ครับ ครับ
อ๋อ
ยามมื้อเช้ามื้อแลงก็คิดอยู่
ค่ะ
คิดเห็นน้องนี่ล่ะ
โอ้แต่สมัยแต่กี้
เออสมัยตะกี้
อ๋อ
อืม
พอก็สิว่ากันบ่ได้เฮ็ดบุญบ่แต่ว่าแม่ก็คิดอยู่
ค่ะ
คันถือก็พอได้แหน่คือว่าบักแปดหนึ่งหนึ่งนี่แม่ย่านอยู่ได้เนาะ
แม่นอยู่แม่ไป
ค่ะ
แปดหนึ่งหนึ่ง
มันห่างน่ะห่างโดนน่ะเด้เลขเลขตองนี่
ห่างรถนี่ได้
ครับ
ค่ะ
เลขตองเลขเป๋านี่ห่างโดนน่ะเด้ครับผม
อืม พอท่อนผันกับว่าเด็กน้อยแผดมันก็ถือของแม่อยู่ได้
นั่นเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
มันเป็นหนึ่งอยู่ได้
แม่นอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
หนึ่งแปดแปดก็มี
หนึ่งหนึ่ง ครับ
คนสมัยแต่กี้ครับผมบ่ได้ฝากท้องนำนำหมอนำแพทย์เนาะครับผมเนาะ
บ่
สมัยโบราณเพิ่นก็จะเออถือผ้าก็ทาทากออกเวลาออกก็จะมีหมอตำแยมามาเอาออกอยู่บ้านอยู่เรือนจังซี้นะครับท่านผู้ชม
สมัยโบราณ เออหมอตำแน่แค่นั้น อืม
บางครั้งบ่แม่นว่าตั้งเฮ็ดให้ตายเดะบางครั้งเพิ่นอาจจะบ่สมบูรณ์แล้วก็แท้ง
สมบูรณ์เพิ่น
เอ่อบ่ก็แท้งก็ได้ครับผมใน
อืม
เออเพิ่นบ่ได้กระแทง
ลักษณะนี้ อืม
ออกแล้วเพิ่นก็ตายแล้วก็แม่ก็เอาไปฝังไว้โพนเด็กน้อยท้องโตก็บ่จัก
อื ม ครับ มั่นใจแรง
เพิ่นขอคันถือก็ ถึกหน่อยก็ได้ใช้บาทเท่านั้นตัวให้กิน
เท่านั้นแล้ว
ก็ถืกหลายก็สิเฮ็ดอยู่อันก็ขอแขกๆเออ
เนาะไม่ไปเนาะ
ครับ
ถือกหลายก็ฮอดวัดพู้นแหล้วเนาะ
ว่าฮอดวัดนั่นแหล้ว
คันถือกหน่อยก็สิใส่บาตรอยู่หน้าบ้านนี่แหล้ว
ฮอดวัดคือเก่า
<laughs> เอ้าคือเก่า
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งครับครับผม
ไปวัดคือเก่า
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งได้ลูกหลานมันใจแห้ง
ครับแปดหนึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่
อืมคุ้มเดียวเลย
มั่นใจ
ครับ
ผมเดียว โอ้เพิ่นเคยฝังเด็กน้อยไว้หั่น
นี่ที่จะว่าคืออยู่กับพอเลือด
เพิ่นเสียชีวิต
แสดงว่าตายตายโหงเนาะตายออกมาปุ๊บตายปั๊บเลยเนาะ
ก็สิ แม่น
เออใต้ฟ้า
บางคนก็มีคือจั่งแม่บัวแต่กี้สมัยแต่กี้บ้านมันบ่ค่อยพื้นบ่ค่อยดีมันเป็นดินทามนะเราลงมาเข้าห้องน้ำมันบ่ได้มีมีห้องน้ำในตัวเรือนคือคือสมัยคุมื้อนี้
ทำไม เออ มาแล้วตะกี้มันก็
มันเมิน
ค่ะ
เมินปั๊บบัดนี้เราแท้งออกเลยสอง
กระแทงออก
โอ้ย
คน มันเป็นจั่งซั้นล่ะเราบ่แม่นว่าเราตั้งใจจะไปเฮ็ดให้เขาตายดอก
ที่ตั้งขาเขาบ่แม่น
ค่ะ
มันก็เกิดมันเป็นอุบัติเหตุ
เพิ่นออกมา นี่นาอยู่นี่แม่ก็พอออกเพิ่นก็เอาไปห่อถาดเพิ่นก็เอาไปทิ้ง
อื
สมัยตะกี้เพิ่นห่อถาด
ม เนาะไม่ไปเนาะเจ้าใส่ศาสตร์ไป
เออ สมัยตะกี้
ค่ะ
ฝังแม่นอีหลี
ห่อถาดเอาไปถัง
อืมลองเบิ่งครับผมท่านผู้ชม
ลองเบิ่งแปดหนึ่งหนึ่งเบิ่งลูกหลา
หรืออยากไปผุดไปเกิดบ่จักเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมแม่นครับเพิ่นอยาก
นั่นล่ะอยาก
ได้มา
ไปเกิดแล้วครับ
เริ่มมาให้เอื้อย
อยากเกิด
เพิ่นอ
ขอกอง
กับ
ยากได้ส่วนบุญ
บุญนำเอื้อย
บ่จัก
ครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้
อยากให้ทำบุญทำทานนำกับบ่จัก
เนาะไม่ไป
เท่านั้นตัวเด็กหน่อย
ครับ
ถ้าเปรียบว่าก็ต้องเป็นน้องไม่ไปเนาะ
เออเป็นน้อง
เป็นน้องชาย
ผู้ชมสำหรับ
เออแม่น
ไม่ไป
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ไปเนาะแปดหนึ่งหนึ่งค่ะผีเด็กน้อยฝาแฝดสองคนค่ะมาซิมใส่หูว่าซั่นเข้ามาในบ้านเลยค่ะมาซิมเลขแปดหนึ่งหนึ่งเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่ไปเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก
อยู่นอนลูกหลานเนาะ
เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ
ว่าเอา
เป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
ไปสิไปนำเลยบ่นี่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไว้นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี เออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ
สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน่องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ